เรามาเริ่มเข้าสู่ด้านเทคนิคเกี่ยวกับแท้ที่จริงแล้ว เราควรทำการเกษตรอย่างไร พี่น้องเกษตรกรทั้งหลาย เพื่อที่ประสบความสำเร็จในด้านการเกษตร คุณไม่จำเป็นศึกษาสิ่งที่ซับซ้อน สิ่งที่คุณควรศึกษามีแค่4อย่างนี้ การจัดการดิน ปุ๋ยหลัก ปุ๋ยรอง สารกำจัดศัตรูพืช 4อย่างนี้อาจจะฟังดูยากแต่ที่จริงแล้วไม่เลย อันดับแรก ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการจัดการดิน เมื่อเราจะจัดการดิน ให้จำหลักการง่ายๆนี้เอาไว้ สิ่งที่มองเห็นจะแทนที่สิ่งที่มองไม่เห็น นี่เป็นสามัญสำนึกที่เราควรรู้ เพราะนี่คือหลักการที่สำคัญที่สุด ในการจัดการที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ดังนั้น อะไรที่จำเป็นต่อพืชให้เจริญเติบโตได้ดีและได้รับผลผลิตที่เยอะ คนส่วนใหญ่จะใช้เงินไปกับสารควบคุมการเจริญเติบโตหรือฮอร์โมน ผมขอย้ำว่าพืชผลของเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นเลย หลักการเติบโตของพืชนั่นง่ายมาก หากพืชผลของคุณมีรากที่แผ่กระจายได้ดีในดินยอดใหม่และดอกใหม่ก็จะปรากฏให้เห็น เมื่อรากแผ่กระจายได้ดีพืชผลจะได้รับความชื้นสารอาหารและแร่ธาตุมากขึ้น และเมื่อการปฏิสนธิไปด้วยดี ผลก็จะเจริญเติบโต อีกครั้งหลักการของมันง่ายมากคือ สิ่งที่มองเห็นจะแทนที่สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นไม้บนดินจะเป็นตัวบ่งบอกของสิ่งที่เกิดขึ้นกับรากพืชใต้ดิน ดังนั้นมันจะเป็นการกระทำที่ไร้สาระ ถ้าเราเพิ่มเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเข้าไปโดยปราศจากความเข้าใจหลักการพื้นฐานนี้ ปัญหาการจัดการดินยังมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับอุณหภูมิของดิน หนึ่งในเทคโนโลยีการเกษตรที่ใช้กันบ่อยๆ ณ ตอนนี้คือพลาสติกคลุมดินสีน้ำเงิน เกษตรกรใช้มันเพื่อช่วยในการควบคุมวัชพืช และเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้สารกำจัดวัชพืช นอกจากนั้นพวกเขายังอ้างว่าพลาสติกคลุมดินสีน้ำเงิน สามารถยับยั้งการแพร่ของศัตรูพืชบางชนิดได้อีกด้วย จริงๆ แล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่ดีมาก แต่เรามีปัญหาอื่นกับการใช้เทคโนโลยีนี้
Ahead as the mercury spikes and what can be done to prevent extreme changes.
เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ในช่วงฤดูร้อน อุณหภูมิในเกาหลีสามารถสูงถึง 40 องศา แม้แต่ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ในฤดูแล้งของพวกเขา พลาสติกคลุมดินนี้อาจทำให้อุณหภูมิดินเพิ่มขึ้นในฤดูร้อน ลองแต่ร่างกายของคุณ ค่าเฉลี่ยอุณหภูมิคือ 36.5 องศา มนุษย์จะตายที่อุณหภูมิเท่าไหร่ การเพิ่มขึ้นเพียง 3 องศาอาจถึงแก่ชีวิตได้สำหรับมนุษย์ ร่างกายมนุษย์อ่อนไหวมากต่ออุณหภูมิที่สูงขึ้น หากเรารู้ข้อเท็จจริงนี้แล้ว เราจะมีวิธีอย่างไร ในฤดูร้อนระหว่างเดือนเมษายนถึงตุลาคม และอุณหภูมิตอนกลางคืนที่ลดลงอย่างมากอีกด้วย เราทุกคนที่อยู่ที่นี้ส่วนมากมีอายุมากแล้ว แน่นอนว่าเราทุกคนยังจำการทำพริกในอดีตได้ดีที่สามารถเก็บพริกได้จนถึงฤดูหนาว แต่ตอนนี้ในเกาหลีเราไม่เห็นแล้ว ที่สามารถเก็บเกี่ยวพริกจนกระทั่งถึงฤดูหนาว แต่สวนจะดำเป็นข้อยกเว้นเพราะพริกของเราเป็นพริกเพียงชนิดเดียวในเกาหลีที่ตลอด 6 ปีที่ผ่านมามีการเก็บเกี่ยวอย่างต่อเนื่องในช่วงฤดูหนาว และนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้คนสนใจวิธีจาดำมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงพวกคุณที่มาที่นี่ด้วย เพื่อนๆเกษตรกรทั้งหลาย หลังจากการปฏิวัติเขียวรุกรานหลายประเทศทั่วโลก เทคโนโลยีทางการเกษตรมากมายก็เกิดขึ้น ยาฆ่าแมลงหลายชนิดและอื่นๆ
การทำเกษตรกรรมที่ใช้สารเคมีจำนวนมาก เป็นผลมาจากการปฏิวัติเขียวในราวปี 2503 เพื่อตอบสนองผลตอบแทนทางด้านเศรษฐศาสตร์ และสร้างวาทกรรมอย่างสวยหรูว่าเกษตรกรรมแผนใหม่
ก่อนที่ไม่มีพลาสติกคลุมดินดินจะไม่ร้อนและรากพริกก็สามารถเติบโตลงไปในดินได้สูงถึง 1.5 เมตร หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวสิ้นสุดลง ชาวสวนดึงต้นพริกออกมาไม่ได้จึงต้องใช้เคียวหั่น แต่ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ รากของพืชสั้นเกินไปและแม้แต่เด็กเล็กก็สามารถดึงมันออกมาได้ง่าย ผมรู้ว่าพลาสติกคลุมดินแบบนี้มีประโยชน์มากในการปราบปรามวัชพืช แต่การใช้พลาสติกคลุมดินผิดเวลาถือเป็นหายนะ เพราะพวกมันอาจทำให้อุณหภูมิดินเพิ่มขึ้นได้ ผมขอเน้นย้ำว่าการจัดการความร้อนของดินเป็นสิ่งสำคัญในฤดูร้อน เช่นเดียวกับที่ร่างกายของเราไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ คุณก็ควรรู้ด้วยว่าพืชก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเช่นกัน หากคุณใช้พลาสติกคลุมดินในฤดูร้อนเหมือนกับในเกาหลี คุณกำลังสร้างปัญหาให้กับพืชผลของคุณ แล้วอะไรคือทางเลือกอื่นนอกเหนือจากพลาสติกคลุมดิน ในสวนจาดำเราใช้วัสดุที่คล้ายกันแต่มีฟังก์ชันที่แตกต่างกันเล็กน้อย มันเรียกว่า Landscape Fabric หรือผ้าคลุมดินแผ่นใยสังเคราะห์ ผ้าคลุมดินในประเทศอายุการใช้งานได้ประมาณ 7-10 ปี ในขณะที่ผ้าคลุมดินที่ใช้ในสวนออร์แกนิก ในเยอรมนีและอเมริกามีอายุการใช้งานได้ถึง 20 ปี ล่าสุดมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่มีการรับประกัน 25 ปีโดย 3M อย่างไรก็ตามราคาสินค้าจากต่างประเทศอาจสูงถึง 2 เท่าของราคาสินค้าในท้องถิ่น ลักษณะผ้าคลุมดินแผ่นใยสังเคราะห์คือมีการระบายอากาศเพื่อควบคุมความชื้นและอุณหภูมิของดิน และทำงานเหมือนแผงโซลาร์เซลล์ ผ้านี้มีอายุการใช้งานได้ประมาณ 7-20 ปีขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์อะไรที่คุณใช้ ในสวนจะดำที่เราจัดการ ผ้าคลุมดินนี้ช่วยให้เราเก็บเกี่ยวได้มากกว่าการทำฟาร์มทั่วไปถึง 3-4 เท่า หากเราคำนึงถึงระยะเวลาการใช้งาน ต้นทุนที่เราต้องจ่ายสำหรับผ้าคลุมดินแผ่นใยสังเคราะห์จะถูกกว่าการซื้อพลาสติกคลุมดินสีดำเงินถึง 3-8 เท่า เพราะพลาสติกคลุมดินสีดำเงินสามารถอยู่ได้เฉลี่ยเพียง 6 เดือนเท่านั้น สิ่งต่อไปที่เกี่ยวข้องกับการจัดการที่ดิน คือเกี่ยวกับการพรวนดิน เกษตรกรในปัจจุบันมักจะชอบเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่กว่าเครื่องที่มีขนาดเล็ก อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมราคาแพงนี้ทำให้พื้นที่เกษตรกรรมของเราแข็งขึ้น โดยที่เกษตรกรจำนวนมากไม่ทราบว่าเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ที่ขับผ่านปีละ 2-3 ครั้ง แท้จริงแล้วทำให้เกิดการบดอัดของชั้นดินและเหลือเพียงดินร่วนที่ด้านบนเท่านั้น ภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้รากพืชจะเติบโตได้อย่างไร เครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ที่ผ่านปีละ 2-3 ครั้งจะทำให้เกิดการบดอัดของชั้นดิน และดินที่มีชั้นหนาแน่นจะป้องกันไม่ให้รากเจาะลึกเข้าไปในดินได้ ในขณะที่ถ้าชั้นดินมีความอ่อนนุ่มจะช่วยให้รากพืชพัฒนาได้ดี นี่เป็นข้อเท็จจริงขั้นพื้นฐานที่เราทุกคนควรรู้ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรทั้งหลาย แม้ว่าจะต้องเพิ่มชั่วโมงการทำงานแต่เราก็ต้องเปลี่ยนไปใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่มีความเบากว่า หากพื้นที่ของคุณมีเพียง 12-18 ไร่ เครื่องจักรที่มีขนาดเล็กและเบาก็เพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นที่นั้น อย่างที่คุณได้เห็น มีรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กมากมายขายในตลาด สินค้าราคาถูกชิ้นนี้หมดความสนใจแล้ว เพราะเกษตรกรชอบอวดรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ ให้เกษตรกรรายอื่นดู แต่บอกตามตรง เกษตรกรที่ใช้เครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่นี้ มีแนวโน้มมีหนี้ที่มากกว่า 80% ของสินเชื่อเกษตรที่สมัครในปีที่แล้ว ถูกนำมาใช้เพื่อซื้อเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่นี้ และเกษตรกรต้องดิ้นรนหาเงินผ่อนทุกเดือน หากคุณเคยใช้เครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ในการทำเกษตร ให้พยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่รากพืชจะยื่นออกมา นี่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับความยั่งยืนในการทำเกษตรของคุณ พี่น้องเกษตรกรทั้งหลาย การไถพรวนดินจำเป็นหรือไม่ ถ้าคำถามนั้นมาถามผม ผมจะตอบไปว่าไม่จำเป็นเลย จากประสบการณ์และการวิจัยของผม ยิ่งไม่ไถพรวนดินพืชยิ่งจะได้รับประโยชน์ และจากการกระทำนั้นสวนของผมได้รับผลผลิตที่สูงขึ้น พื้นที่ของผมมีเพียงแค่ 7 ไร่และผมไม่เคยใช้เครื่องจักรอะไรเลยมานานกว่า 5 ปีที่ผ่านมา สำหรับสิ่งที่จะมาทดแทนเครื่องจักรขนาดใหญ่ ผมใช้แค่อุปกรณ์ธรรมดานี้เพื่อยกโคก และทำให้เรียบ คุณรู้ไหมอะไรคือความลับของมัน เพราะผมใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ ซึ่งหากใช้อย่างต่อเนื่องจะทำให้ดินนุ่ม แม้ไม่มีการไถพรวนดินเลย เรามาสู่การบรรยายนี้กัน หากที่ดินเกษตรกรรมของคุณได้เสียหายอย่างรุนแรง เนื่องจากความประมาทในการจัดการของคุณ คุณจะฟื้นฟูที่ดินได้อย่างไร อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ต้องจำเป็นต้องคิดเรื่องซับซ้อนที่จะทำให้คุณปวดหัว และเชื่อเถอะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องออกค่าใช้จ่ายที่แสนแพงเพื่อมัน เหมือนในภาพนี้ คุณจะพบคำตอบง่ายๆ จากธรรมชาติป่าและภูเขาที่ใกล้กับพื้นที่เพาะปลูกของเราคือสถานที่ที่ดีที่สุด ในการค้นหาคำตอบของความอุดมสมบูรณ์และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ยากอะไรเลย เราจะย้ายความอุดมสมบูรณ์จากในป่าหรือภูเขาเข้าไปในพื้นที่การเพาะปลูกของเราได้อย่างไร ผมอยากจะแนะนำ3สิ่งง่ายๆ อันดับแรกนำวัสดุในรูปของราใบไม้หรือใบไม้ที่ผุจากภูเขาหรือป่าที่ใกล้ที่สุด ลิฟโมหรือราใบไม้เป็นวัสดุอินทรีย์ที่สลายตัวตามธรรมชาติในป่าหรือบนภูเขา วัสดุนี้มักจะมีรูปร่างคล้ายดินและมักพบอยู่ใต้ต้นไม้หรือกอไม้ป่า ลิฟโมหรือราใบไม้ส่วนใหญ่เกิดจากการเน่าเปื่อยของใบไม้ที่ร่วงหล่น มันเป็นกระบวนการการย่อยสลายแบบเย็น ซึ่งตรงข้ามกับกองปุ๋ยหมักทั่วไปที่ย่อยสลายวัสดุลงด้วยความร้อน ประการที่ 2 ขยายไมโครคอสมอสของคุณเองด้วยวัสดุนี้ เพื่อให้คุณได้รับจุลินทรีย์หลากหลายชนิดที่เหมือนกับจุลินทรีย์ในป่า และประการที่ 3 นำจุลินทรีย์ที่คุณพัฒนาไปใช้ในพื้นที่เกษตรกรรมของคุณ จนกระทั่งเกิดการกระจายแร่ธาตุในดินเกษตรกรรมของคุณ ซึ่งจะทำให้ดินในที่เกษตรของคุณมีความนุ่มอยู่เสมอ และอุดมไปด้วยจุลินทรีย์หลากหลายชนิด นี่คือ 3 สิ่งที่ผมขอแนะนำอย่างยิ่งในการฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรมของคุณ ผมจึงอธิบายอยู่เสมอว่าเราต้องใช้จุลินทรีย์ท้องถิ่น จากธรรมชาติใกล้ตัวเรา เพราะพวกมันเข้าใจดินของเราดี พวกมันมีความหลากหลายมาก และจากความหลากหลายนั้น ก็จะเกิดความสมดุลทางโภชนาการให้กับพืชของเรา พวกเราที่Jadamมีเทคโนโลยีง่ายๆที่คุณสามารถใช้เป็นจุลินทรีย์หลักบนพื้นที่เกษตรกรรมของคุณได้ ผมต่อยอดความรู้นี้จากสิ่งที่พ่อของผมแฮงเคียวโชทำ เขาได้พัฒนาและรวบรวม IMO มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นที่Jadamเราจึงพัฒนากระบวนการดังกล่าว เพื่อทำให้ง่ายต่อทุกคน เราเรียกมันว่า Jadam Microorganism Solution JMS หลังจากได้ทดลองมากมาย Jadamได้พบอาหารที่ดีที่สุดสำหรับจุลินทรีย์ มันก็คือมันฝรั่งต้ม อย่างไรก็ตาม ในวิธีของJadamขอแนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรใช้กากน้ำตาล เพราะกากน้ำตาลจะทำให้ส่วนผสมที่คุณทำมีรสเปรี้ยว ค่า pH จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 Jadamของเราใช้เกลือทะเล ซึ่งเป็นตัวทำให้สารละลายเป็นกลาง และราใบหรือซากใบไม้ที่นำมาจากป่าเป็นสารตั้งต้น ส่วนผสมเหล่านี้เป็นส่วนผสมที่Jadamแนะนำ อย่างไรก็ตามในการทำ JMS ส่วนผสมบางอย่างสามารถทดแทนได้เพื่อให้เหมาะกับสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ของคุณ ตัวอย่างมันฝรั่งสามารถแทนที่ด้วย กล้วย ข้าว มันสำปะหลังและอื่นๆ สิ่งสำคัญคือวัสดุที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง ถึงแม้ว่าเกลือทะเลจะมีแร่ธาตุที่สมดุลถึง 83 ชนิด ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำคร่ำหรือพลาสมาในเลือด แต่เกลือทะเลก็สามารถถูกแทนที่ด้วยเกลือแกงหรือน้ำทะเลแทนได้ หากคุณใช้น้ำทะเล 3.5 ลิตรจะเท่ากับเกลือทะเล 100 กรัม แม้ว่าส่วนผสมบางอย่างสามารถทดแทนได้ แต่ราใบหรือซากใบไม้ในป่าเป็นสิ่งที่สำคัญของวิธีแบบ Jadam เพราะได้บอกไว้แล้วก่อนหน้านี้ว่า ราใบหรือซากใบไม้ในป่าคือเป็นรากฐานพื้นฐานเกษตร ในธรรมชาติ จากสิ่งเหล่านั้น เราก็จะได้จุลินทรีย์หลากหลายชนิด ซึ่งจะมีประสิทธิภาพมากในการรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในพื้นที่เกษตรกรรมของคุณ และจากนั้นก็จะเกิดความสมดุลทางสารอาหารขึ้น โอเค เราเริ่มเข้าสู่กระบวนการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ที่เราเรียกมันว่า JMS ต่อไปนี้เป็นวิดีโอวิธีการทำ JMS สำหรับผู้เริ่มต้นขนาด 10 ลิตร
วันนี้ผมจะมาเอาราใบหรือว่าซากใบไม้ในป่านะครับ นี่เป็น หลังสวนของผม ข้างบนนั้นก็คือสวนทุเรียนของผมครับ เห็นไหม ข้างบน แล้วก็ ข้างล่างนี้ก็เป็นลำธารนะครับ มันก็จะมีราใบเยอะ ใบที่ร่วงหล่น แล้วผมจะมาเอาราใบนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำ เชื้อจุลินทรีย์นะครับ
ปริมาณฟองอากาศที่เพิ่มขึ้นเป็นสัญญาณว่าจุลินทรีย์เริ่มมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น นั่นเป็นวิธีที่กระบวนการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ทั้งหมดง่ายมากใช่ไหม ปกติจะใช้เวลาประมาณ 1-2 วัน ก่อนที่จุลินทรีย์จะถึงจุดสูงสุด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละภูมิภาค และเมื่อจุลินทรีย์ถึงจุดสูงสุดเช่นนี้ จะต้องนำเชื้อจุลินทรีย์ไปใช้ทันที หากคุณพลาดช่วงเวลาสูงสุดของจุลินทรีย์ ฟองอากาศจะลดลงและจุลินทรีย์จะสูญเสียหน้าที่ในการเป็นสารปรับปรุงดิน เพราะจุลินทรีย์ที่กำลังออกฤทธิ์จะต้องถูกย้ายไปยังสถานที่ที่พวกมันอาศัยและเติบโต นั่นซึ่งก็คือดิน หากไม่มีพืชบนที่ดินของคุณ คุณสามารถรดได้เลยโดยไม่ต้องเติมน้ำ แต่ถ้าคุณมีพืชอยู่แล้ว คุณสามารถเจือจางด้วยน้ำอีกครั้งได้ อัตราส่วนระหว่างเชื้อจุลินทรีย์กับน้ำคือ 1:10 หรือเชื้อจุลินทรีย์ 1 ลิตรเจือจางด้วยน้ำ 10 ลิตร หากฟองอากาศหายไปจะไม่สามารถใช้เชื้อจุลินทรีย์ได้อีกต่อไป แต่สามารถใช้เป็นปุ๋ยน้ำได้หรือจะเติมรูปแบบต่างๆ เช่น เศษเหลือจากการเก็บเกี่ยว หญ้า ใบไม้สดเป็นต้น มันจะกลายเป็นปุ๋ยชนิดใหม่ เมื่อเชื้อจุลินทรีย์ถึงจุดสูงสุดเช่นนี้ ทุกๆ 1 ซีซีของเชื้อจะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ประมาณ 100 ล้านตัวอยู่ในนั้น เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์เชิงพาณิชย์โดยเฉลี่ยจะมีจุลินทรีย์เพียง 1 ล้านตัวในแต่ละซีซี หน้าที่หลักของ JMS คือการปรับปรุงดิน การใช้ JMS ซ้ำๆ จะทำให้ดินนิ่มลงเมื่อเวลาผ่านไป จนไม่จำเป็นต้องนึกถึงการใช้เครื่องไถอีก เพราะดินของคุณจะกลายเป็นเหมือนฟองน้ำ โดยอัตโนมัติ การใช้ JMS จะเกิดความสมดุลยิ่งขึ้น หากมีการเติมวัตถุอินทรีย์ลงในดิน เช่น เศษซากพืชเช่นใบและลำต้น ถ้าคุณทำการรวมกันนี้ หมายความว่า JMS ไม่เพียงแต่จะทำหน้าที่เป็นสารปรับสภาพดินเท่านั้น แต่ยังจะกลายเป็นปุ๋ยสำหรับพืชของคุณทางอ้อมอีกด้วย ส่วนต่อไปจะกล่าวถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการที่ดินเหมือนกัน ได้แก่การป้องกันโรคที่เกิดจากดิน หลังจากนั้นจะอธิบายวิธีการได้รับปุ๋ยหลักที่ดีที่สุด ซึ่งจะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินได้หลายเท่า